เอ้ยชาล็อตมาแล้ว
เอาชาล็อตสวัสดีค่ะ
ขอเลือก
สวัสดี
ฟังเลยล่ะ
ค่ะ
กำลังจะกินกล้วยบวชชีนะ
อุ้ยแล้วพี่ฝ่ายยิ้มกว้างเลยขนาดนั้นก่อน
นึกว่าหน้าอีกวันนี้ มาเชิญหน้าอีก
อืม
คิดถึงชาล็อตใช่ กัน
อืม
มันย้อนแสงอ่ะ
ชาลอต
โอ้ยผมลงกะทิ
ไป คะ
เขาบอก
พี่ฟ้าอมยิ้มทำไมอ่ะ พี่ฟ้าอมยิ้มทำไมอ่ะ
<laughs> ดูอะ